สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับเรื่องราวที่ทางจิตตพุทธะ จะนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่านมงคลต่างๆ ที่มีความเชื่อเรื่องเมตตามหานิยม ส่งเสริมโชคชะตาของผู้ปลูก รวมถึงการค้าขาย เงินทองไหลมาเทมา ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ต้นไม้ที่ช่วยเพิ่มความสดชื่น และความมีชีวิตชีวา ซึ่งหลายๆคนนั้นก็มีความสนใจเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ที่จะช่วยเสริมชีวิตให้ราบรื่น การงานก้าวหน้า รวมถึงส่งเสริมในเรื่องของความรัก และเมตตามหานิยมต่างๆ โดยต้นไม้มงคลที่ได้รับความนิยมกันมาก มักจะเป็นต้นไม้จำพวกว่านมงคล ที่มีทั้งความสวยงาม และเชื่อกันว่า มีพลังงานดีๆที่ช่วยส่งเสริมดวงชะตา ของผู้อยู่อาศัยให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงว่านมงคลบางชนิด ก็สามารถนำมาเป็นยาได้ดีอีกด้วย จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ หนึ่ง ว่านกุมารทอง ว่านชนิดนี้จะเป็นพืชล้มลุก ที่มีหัวคล้ายกับเด็กนั่งอยู่บนแท่น จึงขนานนามว่า เป็นว่านกุมารทอง ออกดอกเป็นพุ่ม ทรงกลมปีละครั้ง เมื่อดอกออกแล้ว ใบจะค่อยๆแทงยอดออกมา มีลักษณะเรียวยาว ปลายแหลม นิยมปลูกไว้เพื่อช่วยในเรื่องอยู่ยงคงกระพัน เสริมอำนาจและบารมี เมตตามหานิยม ส่งเสริมการค้าขายให้ขายดี เงินทองไหลมาเทมา แนะนำให้ปลูกไว้หน้าบ้าน หรือบริเวณศาลพระภูมิ โดยการนำหัวมาปลูกในดินปนทราย ที่ระบายน้ำได้ดี และจะวางไว้กลางแจ้ง หรือแดดลำไรก็ได้ค่ะ สอง ว่านเพชรใหญ่ เป็นว่านมงคลที่มีขนาดสูงปานกลาง ซึ่งสูงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรค่ะ ใบยาวรี ปลายใบแหลม ด้านบนของใบมีลักษณะเรียบเกลี้ยง แต่ด้านล่างของใบจะมีขนเล็กน้อย ออกดอกสีขาวเป็นช่อ ซึ่งนอกเหนือจากจะปลูกเป็นไม้ประดับแล้ว ก็ยังสามารถใช้เป็นสมุนไพร โดยใช้หัวของว่าน ดองกับเหล้า เพื่อรักษาอาการชาตามผิวหนัง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังเชื่อกันว่า ว่านเพชรใหญ่ เป็นว่านมงคลที่มีความโดดเด่น ในเรื่องของความคงกระพันชาตรี สามารถนำมาเสกก่อนรับประทาน เพื่อให้ร่างกายมีความคงทนต่ออาวุธต่างๆ ซึ่งในสมัยโบราณ จะมีการพกว่านชนิดนี้ ติดตัวเมื่อต้องเดินทาง เพราะเชื่อว่าจะสามารถป้องกันอันตราย และทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองค่ะ สาม ว่านเศรษฐีเรือนนอก ว่านเศรษฐีเรือนใน เป็นต้นไม้ในตระกูลว่านเศรษฐี ที่มีรูปร่างลักษณะภายนอกที่คล้ายกัน แต่จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของแถบสีของใบ โดยว่านเศรษฐีเรือนนอก จะมีแถบด่างอยู่ที่ด้านนอกของใบ ส่วนว่านเศรษฐีเรือนใน จะมีแถบด่างขาวอยู่ข้างในของใบ เชื่อกันว่าเป็นว่านที่ช่วยส่งเสริมในด้านของโชคลาภ และส่งเสริมความร่ำรวย ทำมาค้าขึ้น เงินทองไหลมาเทมา อีกทั้งยังมีคุณสมบัติในเรื่องของเมตตามหานิยม ที่ช่วยป้องกันพยันตราย ทำให้คนในบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่สุขสบายด้วยค่ะ ส่วนว่านที่สี่นะคะ จะเป็นว่านเศรษฐีก้านทอง เป็นไม้ล้มลุกที่มีความยาวปลายแหลม และขอบใบทั้งสองข้าง พลิ้วเป็นคลื่น มีเส้นกลางเป็นสีน้ำตาลเหลืองอ่อน ออกดอกเป็นช่อสีขาวนวล ส่วนการปลูกนั้น ควรใช้หัวปลูกลงในดินร่วนปนทราย ผสมแกลบเผา ให้ตั้งไว้ในที่แดดรำไร และรดน้ำพอชุ่ม เพราะเขาจะชอบความชื้นนะคะ ส่วนในด้านของความเชื่อ ใช้เป็นเมตตามหานิยม เรียกเงินทองให้กับผู้ปลูก จึงเหมาะกับร้านค้า หรือคนทำธุรกิจ ห้า ว่านกวักนางพญามหาเศรษฐี เป็นว่านมงคลที่มีลักษณะลำต้นเป็นกาบ มีก้านใบที่ยาวและกว้าง โดยมีสีเขียวเข้มจัด ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสดชื่นได้เป็นอย่างดี เป็นว่านที่ช่วยส่งเสริมในด้านเมตตามหานิยม ส่งเสริมอำนาจวาสนา เรียกโชคลาภ อีกทั้งยังช่วยในการป้องกันพยันตรายต่างๆได้อีกด้วยค่ะ หก ว่านเสน่ห์จันนาค เป็นว่านในตระกูลเสน่ห์จันทร์ ที่ถือได้ว่า เป็นว่านมงคล ซึ่งในสมัยโบราณ มักจะมีการนำก้านและใบไปตากแห้ง แล้วบดเป็นผง เพื่อนำไปเป็นส่วนประกอบของการทำเครื่องรางของขลัง ลักษณะของว่านเสน่ห์จันนาค จะเป็นต้นไม้ขนาดเล็กที่มีลำต้นอยู่ใต้ดิน ใบมีรูปร่างเหมือนหัวใจ ขอบใบเรียบ มีพื้นผิวเป็นมันเงา ด้านหน้าจะมีสีเขียวเข้ม ส่วนด้านหลังจะมีสีน้ำตาลทองแดง คล้ายกับสีของนาค เชื่อกันว่า เป็นว่านมงคลที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการส่งเสริมโชคลาภ ส่งเสริมด้านการค้าขาย มีเงินทองเข้ามาอย่างมากมาย อีกทั้งยังมีส่วนช่วยส่งเสริมในเรื่องของเมตตามหานิยมอีกนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ว่านที่เจ็ด จะเป็นว่านมหาลาภ เป็นว่านที่มีลำต้นอยู่ใต้ดิน ใบค่อนข้างสั้นและป้อม เหมือนรูปใบพาย ใบเรียบ และมีสีเขียวเป็นมัน ลำต้นมีลักษณะเป็นพุ่ม ขนาดกระทัดรัด ดูแลง่ายไม่ยุ่งยาก มีความสวยงาม อีกทั้งยังมีคุณสมบัติในการเป็นว่านมงคล ที่ช่วยเสริมสร้างพลังงานดีๆให้กับผู้ปลูกอีกด้วย ส่วนสรรพคุณทางยานั้น สามารถใช้เป็นยาถอนพิษฝีได้ทุกชนิด เชื่อว่าว่านมหาลาภ เป็นว่านมงคล ที่มีพุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยม ใครเห็นก็เมตตา การติดต่อเจรจาใดๆจะราบรื่น เรียกเงินเรียกทอง การค้าขายเจริญก้าวหน้า ค่ะท่านผู้ฟัง แม้ว่าว่านทั้งเจ็ดชนิดนี้ จะขึ้นชื่อในเรื่องโชคลาภเมตตามหานิยมต่างๆ แต่ก็ควรศึกษาให้ดีก่อนลงมือปลูก เพื่อให้เป็นพืชที่ยังคงความสวยงาม อย่างไรก็ตาม นี่ก็เป็นเพียงความเชื่อในการปลูกว่านมงคลเท่านั้น อย่าเพิ่งเชื่อ หากว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกับท่าน แต่ถ้าปลูกแล้วดี ปลูกแล้วรวย มีทรัพย์ มีความมั่นคงเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องยินดีด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ที่มีส่วนร่วมในการรับฟังจนจบ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ